สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ วันนี้เราก็จะไปดู โตนุ่นเสี่ยวุฒิแล้วก็พ่อนะคะ ลงกากข้าวโพดกัน วันนี้ก็ไปเอากากข้าวโพดมานะคะ ไปขนกากข้าวโพดตั้ง 500 กว่ากระสอบ แล้วเกิดการ <laughs> ยางระเบิดนะคะพี่น้อง ไปดูคนขยันกันนะคะ อันนี้ก็ทยอยลงแล้วนะคะ ทยอยลงแล้ว มีวัยรุ่นพลังใบด้วย
เองแค่เอง
เสือแดง
กินหนึ่งขวด
เสือแดง เสือแดง
ประตูจะล็อกทำไมอ่ะ เข้าไปดูไม่ได้
ฮะ จะกินอะไร เงียนแล้วเหรอ
คำสั่งมาแล้ว จริงรุ่นจริงว่า
คำสั่งมาแล้วอาจารย์
มา 120 จ้า
ตู้เอ็กร้อยบ้านเตอไป
นี่ไม่อะไรมันสะทมมันสะทมหน่อย
<laughs> ถึกดาจอย ถึกดาจอย <laughs> ฮิ แม่ไม่ช่วยหรอก
ตกใส่มันเลย ใส่หัวมันเลย
พี่จอดไปไหน คู่หู คู่หูพี่ไปไหน
มาจากไหน
มาเลยอ่ะ ไอ้เต้แล้วก็เลย
นี่นะ โอ้ ได้รถ เอารถอะไรมา
รถคันสีแดงอ่ะ รถคันสีแดงอ่ะ รถใคร น่าอยู่ข้างหน้าเนี่ย
มารถคันขาวเหรอ
พี่มารถอะไร บ่
ตามไปดูใคร
ตามไปดูวัวอยู่ เดี๋ยวมาเขา
ดูวัวกับใคร
ยอด
ดูกับพ่อไง
พ่อไม่อยู่
รถสีขาวๆเมื่อกี้นะ
แมน
อ่ะ แล้วรถสีแดงจอดอยู่ในห้องผู้ใดสัน
ไอ้แล้วที่ซื้อวัวอยู่กับลุงก้อย
โอ้ โอ้ ค่ะ อันนี้ก็ไปค้นมา เอส เอส ต่อให้ก่อนต่อให้ก่อน
ช่วยดิฉันไล่เจียวเลย
<laughs> แบะยางเลยไหม
38
<laughs> ยางแตกแล้ว ให้พ่อยางแตกคนเดียวก็พอพี่ไม่ต้องยางแตก
ไอ้โรบินกินหมูปลาเนี่ยมันเช้า
40
ชวนกดชวน
41
เจออะไร
42
ดูนะ
42แล้ว42แล้วเยอะนะเนี่ย42 43เอ้ย41 42 เอ้ย
โอ้ยคนนับ
ไปกินเค้กไหม
แมน
44
โอ้สะสมแล้วคนหนัก
ถอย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 44แล้ว44แล้ว
43 44เราก็ลงต่อจะ50ฟางถอยออกให้อาลง
อ่ะกินไป กิน อ้ำ
ไปหอด40ก่อนน่ะ30ยังมีอยู่
40ยังมีอยู่บ่ คอยว่ามันแม่น60บ่ มันแม่น40ได้ล่ะ อันนี้ก็
แม่นับอ่ะ
บ่ฮู้ว่าสิได้ กี่อาทิตย์ก็ได้กระแปลวอีกนะ
ถ้าพูดกับใครไอ้กูลูก อยู่นี่
เนี่ยเดี๋ยวจะเข้ามาไม่ได้เข้ามานี่ เข้ามาฝั่งนี้เดี๋ยวหนูอานุนจะปิดแล้ว ถอยเร็ว
นะ
อะไร ออกมา แล้วจะออกแล้วจะมาทางฝั่งนี้ได้ยังไง มาแล้วเสียนิกพลังใบ มาแล้วลูกพี่จะมาแล้ว พลังใบ ยางเราแตกเลยไหมแล้วเศร้างามงามเลย
ดาวยังไง
พี่ชาติ
ต่อต่อต่อไม่นับแล้ว เมื่อย
เร็ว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 
เมื่อยหนูจำไม่ได้
สั่นยังไงสั่น
ยังยังสั่นยังยังสั่น
โหเร็วมากเลยอะจำไม่ได้ จำไม่ได้
เอาเร็วเท้าเท้าเท้า
เอา
กิน
มีเบรกวะนี่
บ่มี อย่างเดียว
ไปของคุยนะ
ยังไม่ครึ่งรถเลย
ไม่ได้ติดตั้งเบรกเดี๋ยวพักเบรก
ออกออกออก
ไปซื้ออะไรนี่มา
โมเมนโมเมน ผาดคือเขาตีลา นัว
เบิ้งกันซื้อว่าสีท่วงพ่อ
พ่วง <laughs> บางทีกวนนี่ดี <laughs> ก็ต้องทวงสิมันไม่เหมือนกัน ก็ต้องทวงสิ
ผมก็ตกนี้ขึ้นไม่โดนนะแต่ว่า
โอ้ยยังไม่ได้ขึ้นรถเลยยังไม่ได้เล่า
พี่ก่อน
เออ
โอ้
โอ้ยปิดจงทุกหมู่ปลา
ยักษ์แก้ว
<laughs> บ่เป็นหยังแค่ตะบงก็มีขาย แค่ตะบงก็มีขายบ่เป็นหยัง <laughs> หิวแห้งนะได้นี่ หิวแห้งแล้วนะหิวแห้งแล้ว
เดี๋ยวเวลาแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวเวลาแล้ว
เออ
ถึงเวลาแล้ว
ได้เวลาแล้ว
โอ้ยมันจำไม่ได้มันเร็วมาก
เน้นยายถอยถอยอา
เอาช้าๆเลยเดี๋ยว เนี่ยเอามาใส่ตรงนี้เนี่ยอาวุธ ใส่ตรงนี้เนี่ย
เอียงดินี่ มันสิเหียง
เดี๋ยวมันกระฆ่าเสาพี่เขา
มันเอียงต้องใส่ ตรงนี้
มันก็อาจจะเอาแม่มาฝั่งนี้ขึ้นตรงนี้
ถอย
นั่นโลออกมา
อานุนใส่ตรงนี้
ฟางขึ้นมาตรงนี้
แม่ให้อาวุธใส่ตรงนี้
ขยับให้ไหมน้อง
แม่ทำไม
ทำตัวให้มีประโยชน์บ้าง
อาวุธไม่ใส่ตรงนี้อ่ะ
ไปคลิปให้ด้วย
น้ำโจ๊ก
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำโค้ก
กินด้วย กินด้วย
นี่มันกำลังฟ้าใส่ขี้ดินของ
เอาไปเนื้อเนี่ย
จ้า
โอ้ยจำไม่ได้มันเร็วมากเลยมันเร็วมันเร็วเร็วเหมือน
ไปเดี๋ยวตัวเองอย่างแบบยอม
กินด้วย
นั่นละ
ไหนวะ กล้องอยู่ใส
อยู่ข้างบนมันเหนื่อยนะ
ฮะ
เอาขึ้นเถอะตอนเราขึ้น
เลื่อนเลื่อน
แดดก็แดด
ไหนกล้อง
แดดแรง
โน่
แรงเยอะอย่างนี้เลย
ดีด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  เจนุ่นดีด หากล่องอยู่ใส โอเดเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ขึ้นเลยบอก
อ๋อ
แบกขึ้นมา
ช่วยเลย
นี่
กี่คน
คนงานเขา
โอ้โหมันปรับได้เว้ยโทรศัพท์ใหม่มันก็ใหม่จังเสียละมันก็ดีแนวนี้ละโทรศัพท์ใหม่
พ่อเองไปก็ช่วยขึ้นงีบลง
สวัสดีค่ะอยู่กับ พบกับช่องตานุ่นดัมซิ่งนะคะทุกคนวันนี้ก็มาลง ข้าวโพดสับให้พ่อนะคะ อันนี้ก็ระเวนระเวียแล้วนะ
มากระสอบมาดิ
เอ็งดูดิ เอ็งดูกล้องกัน มันอันนี้แตกต่างกันเลยเนาะ อันนี้ก็ เป็นบรรยากาศนะคะ หลังการลงข้าวโพดสับเสร็จนะนี่ก็ เป็นค่าแรงเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่พ่อให้เราก็คือหมูกระทะปูปุโนกระปุทุทะนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ช่องสาวโบสายลุยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ